Words you told me, love me till the day
And I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้เราจะพาไปทานอาหารเที่ยงกันที่ สามสองหก โอไฮโอคาเฟ่ค่ะ สามสองหก โอไฮโอคาเฟ่ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ และก็มีกาแฟด้วยค่ะ ตกแต่งร้านได้เก๋ไก๋และสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะเราพาไปชมข้างในเลยค่ะ ร้านจะเปิดตั้งแต่ แปดนาฬิกานะคะ ถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ ตั้งอยู่ที่เขาค้อนะคะ อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ร้านหาไม่ยากเลยนะคะ พอถึงเขาเหลียงซาน ก็เลยมาอีกนิดนึงก็ถึงนะคะ เป็น สามสองหก โอไฮโอคาเฟ่ค่ะ แล้วก็จะต่อไปก็มีรูทสิบสอง แล้วก็โรงเตี๊ยมนะคะ เราไปยูเทิร์นที่ตรง รูทสิบสองเลยนะคะ ถ้ามาจากจังหวัดพิษณุโลกจะอยู่ซ้ายมือค่ะ ก่อนถึงเหลียงซานนะคะ ก่อนเราจะไปทานอาหาร เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบๆร้านกันก่อนนะคะ ว่าจะเก๋ไก๋แค่ไหนค่ะ ร้านเขาจัดได้สวยงามมากเลยค่ะ เก๋ไก๋สไตล์ญี่ปุ่นนะคะ สมกับชื่อเลยค่ะ บรรยากาศก็ดี วิวก็สวยนะคะ วิวรอบๆ จะมองเห็นเขาเหลียงซานเลยนะคะ และก็มีภูเขาล้อมรอบด้วยค่ะ ด้านหลังจะมีวิวทิวทัศน์สวยงามมากเลยค่ะ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ฝนตกปรอยๆนะคะ นอกจากบรรยากาศจะดีแล้วนะคะ บริเวณในร้านยังมีมุมถ่ายรูปเก๋ไก๋มากมายเลยนะคะ เลือกตามสบายเลยค่ะ เลือกนั่งพักผ่อนตามสบายเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหลังนะคะ วิวสวยบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะคะ ตรงที่เรามองเห็นตรงเขาตรงนี้เป็นเขาเหลียงซานนะคะ อีกมุมหนึ่งของร้านนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ยังหาร้านทานไม่ได้นะคะ แนะนำเลยค่ะที่นี่นะคะ สามสองหก โอไฮโยคาเฟ่ค่ะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ อยู่ที่เขาค้ออำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ตอนนี้อาหารก็จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอตัวไปทานอาหารก่อนนะคะ ว่าจะอร่อยแค่ไหนเราตามไปชมเลยค่ะ ยำสาหร่ายนะคะ เป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ ก็ยังมีสเต็กหมูพริกไทยดำ และก็ชูชินะคะ ราคาก็ไม่แพงเลยนะคะ ราคาจับต้องได้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมาทานที่นี่นะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีข้าวปลาดอลลี่ย่างซีอิ๊วนะคะ รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนเมนูนี้เป็นข้าวหมูทอดทงคัตสึนะคะ ก็รสชาติอร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ ทุกเมนูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ นี่ก็น้องใบข้าวนะคะ สนุกกับการทานอาหารเลยค่ะ อาหารถูกปากมากเลยนะคะ เราทานอาหารกันอิ่มแล้ว เดี๋ยวไปขอถ่ายรูปสักภาพสองภาพก่อนนะคะ ส่วนบริเวณด้านข้าง ยังมีดอกไม้สวยๆไว้ถ่ายรูปอีกด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's